สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะ วันนี้นะคะครูก้อยยังคงนั่งอยู่กับคุณหมอมิ้งค่ะแพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง GFC Clinic ค่ะ
สนับสนุนโดย โอวาออลวิตามินบำรุงไข่ตัวจบ สยบทุกปัญหาท้องยาก
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คำถามในวันนี้ค่ะก็เริ่มมีปัญหานี้กันเยอะมากขึ้นแล้ว เรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ครูก้อยก็เลยอยากจะสอบถามคุณหมอว่าเจ้าโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่มันคืออะไร
อืม
แล้วมันส่งผลกระทบทำให้เรามีลูกยากอย่างไรและเรามีวิธีการช่วยแก้ไขรักษาหรือว่าช่วยเจริญพันธุ์ยังไงได้บ้างให้เราสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ค่ะ
อืม เรื่องนี้แบบโหพูดคำเดียวนี่เรื่องใหญ่เลยยาวมาก
เรื่องใหญ่ลุกลามมาก
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ใช่ใช่เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะหรือว่าโรคที่ทุกคนคุ้นเคยในนามของช็อกโกแลตซิสนั่นเอง
อืม
แต่ว่าต้องบอกว่าโรคนี้มันไม่ได้มีรอยโรคแค่ที่ช็อกโกแลตซิสที่รังไข่ต้องอธิบายก่อนว่าโรคนี้มันคืออะไรมันเกิดได้ยังไงนะพูดง่ายๆโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือช็อกโกแลตซิสเนี่ยมันคือภาวะที่ประจำเดือนไหลย้อนกลับเข้าไปในโพรงมดลูกถ้าผู้หญิงเราเนาะนึกภาพง่ายๆว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีประจำเดือนก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยค่ะมันก็จะหลุดลอกออกมาจากมดลูกออกมาทางช่องคลอดแล้วก็ไหลออกมาเป็นประจำเดือนให้เราเห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คนที่เป็นโรคเนี้ย เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันไม่ได้ไหลออกมาทางช่องคลอดเป็นประจำเดือนปกติแต่เขาไหลท้นกลับเข้าไปในโพรงมดลูกออกไปที่ท่อนำไข่
อืม ค่ะ
แล้วก็ท้นออกไปที่รังไข่แล้วก็อุ้งเชิงกรานได้
อืม ค่ะ
นั้นกรณีที่เขาท้นกลับมาในโพรงมดลูกและแทรกซึมเข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูกอะค่ะมันก็จะกลายเป็นโรคที่เรียกว่าอะดีโนไมโอซิสหรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูก
ผม อืม ค่ะ
นี่คือรอยโรคที่1รอยโรคที่2ก็คือพอเขาไหลออกไปจากท่อนำไข่ไปที่ช็อกโกแลตซิสไปที่รังไข่ก็จะกลายเป็นช็อกโกแลตซิสนี่เป็นรอยโรคที่2แล้วก็ถ้าเขาไหลท้นออกไปที่อุ้งเชิงกรานโดยทั่วไปก็จะเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เป็นผังผืดเข้าไปในอุ้งเชิงกราน
ค่ะ อืม เชิงกราน อืม ผงผืด อืม
ก็จะเป็นรอยโรคที่3ส่วนใหญ่ก็จะเจอ3อันนี้พอมันทำให้เกิดเขาเรียกรอยโรคทั้งหลายในอุ้งเชิงกรานหรืออวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะก็จะส่งผลทำให้มีลูกยากเช่นพอเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูกปั๊บมดลูกก็จะใหญ่โตปวดท้องประจำเดือนเยื่อบุโพรงมดลูกบางเด็กฝังตัวยาก
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ทีนี้พอไปที่รังไข่เป็นช็อกโกแลตซิสเนี่ยตัวช็อกโกแลตมันก็จะเบียดเนื้อไข่ที่ดีประกอบกับว่าช็อกโกแลตมันก็เหมือนเป็นเมนเก่าเนาะก็จะทำให้คุณภาพไข่เริ่มไม่ค่อยดีเพราะไข่มันแช่อยู่ในช็อกโกแลตนาน
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้าไปที่อุ้งเชิงกรานนะคะมันก็จะมีผังผืดไปดึงรั้งพวกท่อนำไข่ต่างๆทำให้การเดินทางของไข่สเปิร์มมันมาเจอกันได้ยาก
ค่ะ อืม อื
มันก็เลยเกิดภาวะมีลูกยากตามขึ้นมา
อืมโอเคคือมัน 3 ที่เนาะ
นะก็คือทั้ง ใช่ค่ะใช่ใช่
รังไข่ อุ้งเชิงกรานแล้วก็กล้ามเนื้อมดลูกคราวนี้อะไรรุนแรงสุดคะคุณหมอคือมันไปอยู่ตรงไหนรุนแรงสุดคะ
ถ้าเอาในแง่ของภาวะมีบุตรยากนะหมอว่าช็อกโกแลตซีสต์รุนแรงสุดเพราะว่ามันเบียดเบียนไข่
ค่ะ อืม อืม
เบียดเบียนเนื้อไข่ฟองไข่ที่ดีแล้วก็เอฟเฟกต์ไปถึงคุณภาพไข่ด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเอาในแง่อาการของคนไข้ถ้าไม่ได้นับเรื่องอยากจะมีลูกนะจริงๆคนที่มีช็อกโกแลตซีสต์เฉยๆบางคน6เซน8เซนไม่รู้ตัวนะ
อืม อืม อืม
ไม่ค่อยปวดท้องแต่ถ้าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้ากล้ามเนื้อมดลูกอันเนี้ยปวดท้องเมนมาก
ค่ะ อืม
ปวดท้องเมนมากขึ้นเรื่อยๆประจำเดือนมามากขึ้นเรื่อยๆตามขนาดของมดลูก
อืม ค่ะ
แล้วก็การไปที่อุ้งเชิงกรานก็เช่นกันถ้าเขาไปแปะแถวลำไส้ไปแปะแถวอุ้งเชิงกรานด้านล่างก็จะแบบปวดหน่วงท้องเมนมากเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ว่าไปเอฟเฟกต์ด้านไหนของใคร
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ เป็นว่าถ้าในแง่ของการมีบุตรอะในเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์รังไข่อะมันรุนแรงกว่าตรงที่ว่าไข่มันเป็นวัตถุดิบที่จะทำให้เกิดลูกของเราเป็นพันธุกรรมอะเนาะแต่ถ้าในเรื่องของมดลูกคือความรำคาญความเจ็บปวดความปวดตอนมีประจำเดือนเคยมีเคสหนึ่งอะค่ะคุณหมอเขาอะเป็นลามไปถึงปอดอันนี้มันถึงขั้นลามไปขนาดนั้นได้เลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่โรคนี้คือมีความแปลกนะนอกจากว่าจะใช่ค่ะนอกจากจะอยู่ในอุ้งเชิงกรานของผู้หญิงแล้วไปที่ปอดได้
น่ากลัวมากเลยอะ โอ้โห
หรือบางคนมาเป็นตุ่มที่ขาหนีบเป็นก้อนที่ขาหนีบก็มีบางคนคิดว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองโตปรากฏผ่าออกไปกลายเป็นมี
โอ้ เหรอ ค่ะ
endometriosis หรือเนี่ยไอ้โรคเนี้ยเป็นก้อนไปฝังอยู่ที่โคนขาหนีบ
แล้วมันต้องทับถมเมนเก่าไหลย้อนกันสักกี่รอบเดือนนะคะมันถึงจะก่อให้เกิดโรคได้อะหรือต้องหลายปีถึงมันจะก่อให้เกิดโรคอะคะ
จริงๆระยะเวลาของการเกิดโรคเนี่ยเราคงบอกยากว่าเอ้ยจะต้องกี่ปีรอยโรคถึงจะรุนแรงแค่ไหนแต่เอาว่าจริงๆมันก็เริ่มก่อให้เกิดโรคได้ตั้งแต่เรามีประจำเดือนแหละตั้งแต่เราเข้าวัยรุ่นเนี่ยโรคมันก็เริ่มเป็นไปได้เรื่อยๆแหละ
อืม ค่ะ อื ม มาทีละหน่อยทีละหน่อย
งั้นบางคน ใช่ค่ะบางทีเราเจอคนไข้วัยรุ่นอยู่เลยอ่ะอายุแค่สักแบบ23
อืม
24ช็อกโกแลตซีสต์ 4-5 เซนแล้วก็มี
อืมเพราะว่าเขาไม่มีอาการเขาก็เลยไม่รู้แต่ว่าถ้ามาเป็นที่มดลูกอ่ะมันอาจจะรู้เร็วหน่อยเพราะว่ามันมีอาการอย่างนั้นใช่ไหมคะมันจะปวด
หรือบางคนอาจจะไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
โอเคคุณหมอคราวนี้โอเคเรามีลูกยากแล้วแหละแล้วเราก็สงสัยว่าเราจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งพอไปตรวจโอเคเจอว่าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่สมมุตินะคะครูก้อยจะพูดในเรื่องของกล้ามเนื้อมดลูกเลยนะคะคุณหมอโฟกัสเพราะว่าเราเคยทำคลิปเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์รังไข่ไปแล้วเป็นที่มดลูกคราวนี้ปรากฏว่าจะทำยังไงให้ท้องปล่อยท้องทำธรรมชาติก็ไม่ท้องจะฝังตัวอ่อนพอฝังไปก็ไม่ติดบางเคสติดแต่สักพักไม่ถึง4เดือนก็มีการแท้งทำยังไงให้เราสามารถตั้งครรภ์ได้หากเราเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่กล้ามเนื้อมดลูกอะค่ะ
โอเค คือต้องบอกว่ามันขึ้นกับความรุนแรงของตัวโรคเลยนะคะเพราะว่าบางคนที่เป็นนิดๆหน่อยๆก็ยังท้องเองได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ท้องเองได้ตั้งครรภ์ได้ตลอดรอดฝั่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนที่เป็นแบบเบอร์แรงๆเนี่ยคือ ขึ้นอยู่กับว่าตัวก้อนใหญ่ของตัวโรคอะอยู่ตรงไหนของมดลูกด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวเคยเจอคนไข้มาทำ ICSI เนี่ยแหละด้วยความที่เขาเป็นโรคเนี้ยมดลูกเขาใหญ่ประมาณ 14 วีคอะหรือว่าเท่าคนท้องไปสัก 3 เดือนครึ่ง
อืมก่อนท้องเนี่ยนะ
แล้วคำได้ใช่คำได้เลยจากหน้าท้องทั้งที่ยังไม่ท้อง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็คุยกับเขาไว้เหมือนกันว่ามันก็มีความเสี่ยงนะที่จะไปต่อไม่ไหวคือผนังมดลูกยังหนาดีน้องฝังได้แต่พอระยะที่อายุครรภ์โตขึ้นเราบอกเขาไม่ได้แล้วแต่ก็โอเคคนนี้ก็ทรายไปด้วยความโชคดีไข่ดีไข่ดีก็เราได้ตัวอ่อนที่ดีฝังไปเราก็ท้อง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็แต่สรุปคนนี้คือไปตลอดรอดฝั่งนะแต่ว่ามดลูกเขาเป็นกลมแบบกลมทั่วๆไปทุกด้านแต่มันจะมีของคนไข้บางคนจริงๆเจอในมือ2เคสแล้วค่ะที่เขาเป็นเหมือนก้อนนะมันไปใหญ่อยู่ที่ยอดมดลูกแล้วโพรงมดลูกมันสั้น
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะอืมเข้าใจ
ก้อนอยู่ตรงนี้โพรงมดลูกสั้นแล้วก็
พื้นที่น้อย
พยุงน้องไม่ไหว ใช่ค่ะครูก้อยใช่อย่างนั้นเลยแล้วเขาก็หลุดตอนสักประมาณคนนึงหลุด14
อืม
วีคคือเพิ่งออกจากหมอไปแค่2วีคเอง
ค่ะ อืม
ไปหลุดแล้วตอนฝากครรภ์อีกคนนึงหลุดตอนประมาณ18วีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมดลูกมันไปต่อไม่ไหว
ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้
แล้วก็
เราแนะนำยังไงอะคะคุณหมอผ่าตัดอุ้มบุญหรือว่าลองใส่ไปเรื่อยๆจนตัวอ่อนหมดเผื่อมันได้ของมันเองอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืมจริงๆมี คือถ้าวิเคราะห์แล้วว่าการไปต่อไม่ได้ในรอบนี้เป็นจากมดลูกเนี่ยไม่ว่าเราจะใส่ตัวอ่อนกี่ครั้งมันมีโอกาสซ้ำเดิมสูงมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์ว่าเป็นสาเหตุเนี้ยเราก็จะไม่ทรายใส่เขาซ้ำอีกถ้ายังไม่ได้ทำการรักษาอะไรทีนี้ในการรักษาของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เข้ากล้ามเนื้อมดลูกเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแง่ของการผ่าตัดเนี่ยเอาคำมันยังไม่ได้ดีชัดเจนเพราะโรคนี้มันแทรกซึมเข้าไปในทุกอนูของกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่สามารถตัดก้อนออกได้เหมือนเนื้องอกหรือไมโอมา
ค่ะ มันไม่เหมือนเนื้องอกที่มันจะเป็นรู้ว่ามันเป็นกลมเท่านี้เอาออกก็คือหมดไอ้นี่มันแทรกเลย
ใช่ ใช่
มันเหมือนถ้าผ่าตัดเผื่อบางทีมดลูกพรุนซะด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่แล้วพอเย็บกลับอะค่ะความแข็งแรงมดลูกไม่ค่อยดีแล้วงั้นวิธีนี้ก็เลยไม่ค่อยนิยมนะคะส่วนการใช้ยาพวกฮอร์โมนหรืออะไรเพื่อลดขนาดเนี่ยมันก็ได้แค่ระยะหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ระยะหนึ่งแล้วลดขนาดลงมาก็แล้วแต่การตอบสนองของแต่ละคนเลยแม็กซิมัมก็คือประมาณสัก
ค่ะ
30% มันก็เลยบอกยากเหมือนกันว่าเอ้ยพอเราฉีดยาไปแล้วจากคนที่มดลูกใหญ่มากๆอะแม้ลดลงมา
ค่ะ
30% มันก็ยังใหญ่อยู่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยได้ดีมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ก็คือแล้วแต่คุณหมอจะพิจารณาเลยว่าจะ
ค่ะ
try ไหมวิธีไหนยังไง
อืม
ทีนี้มีเคสของหมอเนี่ยแหละที่เล่าให้ฟังว่าเขาหลุดไปอะค่ะสุดท้ายก็เผอิญเขาไปฝากที่โรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ใหญ่แห่งหนึ่งเขาก็แนะนำมาเลยว่าคอสเนี่ยคือจากมดลูกไม่โอเค
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาคิดว่าน่าจะต้องอุ้มบุญเลย
อืม น่าจะจบงานมากกว่า
นั้นหมอ ใช่ใช่ค่ะก็สรุปสุดท้ายเคสนี้ก็คือกำลังหาผู้อุ้มบุญอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าครูก้อยเจอเคสแบบนี้ค่ะแล้วสุดท้ายไปจบที่อุ้มบุญค่อนข้างเยอะเลยเมื่อก่อนถอยไป7ปีที่แล้วครูก้อยไม่ค่อยเจอคนอุ้มบุญนะคะแต่หลังๆเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเป็นอุ้มบุญจะเยอะเลยเพราะว่าเหมือนที่คุณหมอบอกคือเขาท้องได้แต่พอสุดท้ายเขาหลุดเขาก็ไม่ไปต่อด้วยที่สภาวะที่มดลูกมันมีพื้นที่น้อยไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นขยายเพื่อโอบอุ้มตัวอ่อนหรือบางเคสอ่ะเขาเหมือนกับเขาเย็บเหมือนที่คุณหมอบอกเลยค่ะแล้วเหมือนเส้นใยสารมดลูกมันบางมากๆพอเด็ก16
อืม ใช่ใช่ อืมอืมอืม อืม อืม ใช่ อืม
วีคลูกเขาหลุดมาอยู่ในช่องท้องเลยแบบนี้มันก็
มดลูกแตก
สภาพจิตใจเขาคงค่อนข้างหลอนนะคะที่จะลองใส่ใหม่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุ้มบุญแต่ถ้ามันไม่เยอะก็คือหมายความว่ามันแทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อไม่มากแล้วก็ลองฝังอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่ผ่าตัดก็คือลองฝังติดก็ไปได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ได้ได้
ซึ่งจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับผนังมดลูกถูกไหมคะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมดลูก
เกี่ยวกับกล้ามเนื้อถูกต้องค่ะ
ซึ่งเขาก็ต้องเป็นเคสที่เตรียมผนังมดลูกเห็นผนังมดลูกขึ้นเรียง3ชั้นความหนาตัวผนังมดลูกได้อะไรได้ตามปกติ
จริง ใช่ดีเลยค่ะดีอย่างเคสที่เล่าว่าท้องไปก็คือผนังหนาสวยแบบใช้สองสวยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไปจนสุดคลอดไหมอันนี้คือต้องลองคือตอบไม่ได้
ต้องรอต้องรอค่ะใช่
ต้องตอบไม่ได้แต่ถ้าสุดท้ายแล้วคุณหมอประเมินค่ะว่าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่กล้ามเนื้อมดลูกเยอะจนเป็นสาเหตุทำให้การตั้งครรภ์นี้มันไม่ประสบความสำเร็จคือแท้งไปหรืออะไรไปก็อาจจะต้องอุ้มบุญ
ถูกต้องใช่
ก็อาจจะต้องอุ้มบุญซึ่งทำได้นะคะอุ้มบุญก็คือมีกฎหมายที่สามารถทำได้ก็ต้องเตรียมเอกสารดีแคลร์ให้เรียบร้อยว่าเราไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ด้วยเหตุผลอะไรแล้วเราก็มีหญิงอุ้มบุญอะไรทุกอย่างคือถ้าทำถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่จะอุ้มบุญได้ตั้งครรภ์ได้เพราะว่าสำคัญก็คือตัวอ่อนที่มาจากไข่ของเราสเปิร์มของสามีเราอันนั้นน่ะคือ genetic เราหรือว่าพันธุกรรมเราสำหรับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่สมมุตินะคะมีบุตรยากแต่ก็ไม่ได้มีอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะหมอแต่เราก็ไม่รู้ว่าเรามีบุตรยากเพราะอะไรเราไปตรวจได้ไหมคะว่าเราเป็นเราไปตรวจยังไงตอนไหนยังไงคะ
อืม อืม ก็ถ้าเท้าความไปที่3รอยโรคที่หมอพูดเมื่อกี้ก็คือที่มดลูกเนาะช็อกโกแลตซิสที่รังไข่แล้วก็ผังผืดที่อุ้งเชิงกรานการที่เราอยากจะรู้ว่าเราเป็นไหม3อาการเนี้ยอัลตราซาวด์เนี่ยบอกได้2อย่าง
ที่รังไข่ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือบอกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ในกล้ามเนื้อมดลูกได้เราก็จะเห็นมดลูกอ้วนๆกลมๆใหญ่ๆ
ค่ะ อืม
กว่าคนอื่นนะอันที่2ช็อกโกแลตซิสนี่เห็นได้แน่นอนจากอัลตราซาวด์ไม่ยากเลยส่วนไอตัวผังผืดที่มันไปเกาะตามอุ้งเชิงกรานต่างๆเนี่ยอันนี้เรามองไม่เห็นจากอัลตราซาวด์เพราะผังผืดเป็นแค่แผ่นบางๆที่เกาะฉาบอยู่ทั่วไปตามอวัยวะในอุ้งเชิงกรานนั้นเราไม่เห็นนะเพียงแต่ว่ามากสุดเราอาจจะทำได้แค่คาดการณ์เช่นคนไข้มีรังไข่อยู่ผิดตำแหน่งเช่นปกติเขาจะอยู่ข้างมดลูกข้างล่างอย่างเงี้ยแต่เนี้ยโอ้โหไปเกาะอยู่บนสูงบนมดลูกเลยทำยังไงก็แบบขยับไม่ลงมาอัลตราซาวด์กี่ครั้งก็อยู่ตำแหน่งเดิมเราก็อาจจะคาดการณ์แล้วว่าการที่เขาไปอยู่ตรงนั้นน่ะเขาน่าจะมีผังผืดดึงรั้งขึ้นไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เราก็จะบอกคนไข้ได้แค่ว่าอาจจะนะน่าจะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ประมาณ
อืม ซึ่งต้องส่องกล้องเหรอคะผังผืดที่เราเลาะได้ไหมคะเลาะผังผืด
ถ้าจะเอา ได้แต่อันนั้นก็คืออย่างที่ครูก้อยบอกต้องผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปเลย
อืม อืม
ถึงจะไปเห็นด้วยตาว่ามีผังผืดไหมเลาะได้ไหม
ค่ะ มันมีอยู่เคสหนึ่งค่ะคุณหมอที่เขาเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วเขาผนังมดลูกบางมากๆเลยค่ะ 3-4 เซนซึ่งเขาแจ้งมาว่าคุณหมอบอกว่ามันผังผืดมันดึงรั้งเต็มผนังมดลูกยังไงมันก็ไม่ขึ้นเลยอันนี้อยากให้คุณหมออธิบายหน่อยว่าทำไมผนังมันบางมันมาจากอะไรมันถูกดึงถูกรั้งหรือว่ายังไงมันเกี่ยวยังไงกับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
อืม ปกติแล้วถ้าเอาว่าโดยทั่วไปตามทฤษฎีของตัวโรคอะค่ะมันจะไม่ได้เข้ามาทำให้เกิดผังผืดในตัวโพรงมดลูกนะเพราะว่ามันไหลย้อนกลับไปในกล้ามเนื้อในอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอตัว
ค่ะ ค่ะ
endometrium เนี่ยหรือเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันจะไม่ได้มีรอยโรคพวกนี้อยู่แต่อันเนี้ยก็บอกไม่ได้ว่าของคนไข้อาจจะมีภาวะอย่างอื่นหรือเปล่าเช่นเคยขูดมดลูกไหมเคยติดเชื้อเข้าไปในอุ้งเชิงกรานหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
หรือเคยผ่าตัดอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าที่ทำให้มีผังผืดเกิดขึ้นภายใน
อืม
หรือบางคนฉีดยารักษาไอ้โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นี่แหละในกลุ่มโปรเจสติน
อืม ค่ะ
นานๆเข้าหรือกินยานานๆเข้าหลัก5ปี10ปีเงี้ยผนังบางถาวรเลยก็มี
อืม ถาวรก็มีอืม
ใช่ค่ะใช่
อาจจะใช่เพราะว่ากลุ่มโรคนี้พอเป็นมานานเขาก็บางคนก็ฉีดเหมือนเป็นยาคุมแบบไม่ให้มีเมนเลยก็มีค่ะซึ่งบางทีพอนานเกินไปก็อาจจะส่งผลให้ผนังมดลูกบางแบบบางไปเลยเอาไม่ขึ้นเลยก็มีเหมือนกันซึ่งเคสนี้สุดท้ายอ่ะเขาก็อุ้มบุญค่ะหมอเพราะว่าเตรียมยังไงก็ไม่ขึ้น
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ทำยังไงไม่ไหว
เอาไม่ไหวแล้วก็เขาก็ผ่าตัดส่องกล้องเพื่อที่จะไปผ่าตัดผังผืดซึ่งคุณหมอคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีเพราะว่าเยื่อบุโพรงมดลูกมันก็ไม่ได้รุนแรงที่กล้ามเนื้อมากแต่ปรากฏพอส่องไปก็ไม่เจออีกค่ะไม่เจอว่าเป็นผังผืดทางนี้คนนี้ก็ไปทางอุ้มบุญเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะคุณแม่พยายามสังเกตหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของอาการตอนมีประจำเดือนปวดมากปวดผิดปกติปวดจนเป็นลมประจำเดือนมาเยอะแบบนี้คือไม่ปกตินะคะพบแพทย์นะคะอาจจะเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ได้หรือบางเคสก็ไปเป็นที่รังไข่เหมือนช็อกโกแลตซีสต์บางทีก็ไม่มีอาการแต่คุณหมอบอกแล้วว่าเวลาเราอัลตราซาวด์อะค่ะช็อกโกแลตซีสต์ที่รังไข่ซาวแล้วเห็นนะคะแล้วก็เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่กล้ามเนื้อมดลูกอะซาวแล้วเห็นนะคะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโรคพวกนี้แล้วเราเตรียมตัวที่จะมีบุตรคุณหมอแนะนำยังไงคะ
ค่ะ อืม จริงๆก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคนไข้แต่ละคนด้วยนะคะจริงๆการรักษาอันเนี้ยมันแบ่งเป็น2ทางง่ายๆเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราเป็นโรคเนี้ยเราก็ต้องดูก่อนว่าณจุดนั้นน่ะเราอยู่ในจุดที่อยากมีลูกหรือเรายังไม่ได้อยากมีลูก
อืม ค่ะ เอาอยากมีเลยค่ะตอนนี้อยากมีค่ะแล้วก็ไปเจอว่าเป็นเอาไงต่อดีคะหมอ
สมมติเรา ถ้าอยากมีต้องรีบ <laughs> อยากมีต้องรีบมีค่ะ
อืม
คำว่าต้องรีบมีเนี่ยเราก็อาจจะต้องดูสภาวะแวดล้อมอย่างอื่นด้วยว่ารอยโรคเราเป็นที่ไหนเป็นที่มดลูกหรือเป็นที่ช็อกโกแลตซิสต์รังไข่สเปิร์มสามีเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือเราต้องมีกรรมวิธีในช่วยในการมีบุตรเช่นสมมุติว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นช็อกโกแลตซิสต์ที่รังไข่รังไข่เรายังดีแต่มดลูกเราเริ่มและเริ่มกลมอวบและ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
น้ำเชื้อสามียังดีอายุเรายังไม่เยอะอาจจะลองธรรมชาติอาจจะลองแบบนับวันรีบ
อืม อืม
ทำนับวันแล้วก็ IUI อะไรเงี้ยก่อนได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ารอยโรคมันไปไกลละเช่นช็อกโกแลตซิสต์ก็มาอะไรอย่างเงี้ยมดลูกก็เริ่มโตหรือประกอบสามี
อืม อืม แล้วก็โต น้ำเชื้อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
น้ำเชื้อไม่ดีด้วยอย่างเงี้ย ใช่ใช่เราก็ไปอีกซี่เลย
อืม
ใช่
เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาเพราะผู้หญิงก็คุณภาพไข่อะไรก็เดี๋ยวจะเสียหายเพราะว่าเหมือนที่คุณหมอบอกถ้ามีปัญหาที่ไข่มันยุ่งกว่าเพราะว่านั่นน่ะลูกเราแต่ถ้ามีปัญหามดลูกโอเคเรายังเขาเรียกเช่าบ้านเขาอยู่ได้
ค่ะ อืม
ยังมีโอกาสที่จะอุ้มบุญได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราอยากมีลูกจริงๆแล้วเราตรวจว่าเรามีปัญหาก็คือต้องรีบจัดการแก้ไขรีบมีให้เร็วที่สุดนะคะมีธรรมชาติไม่ได้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ค่ะหวังว่าวันนี้นะคะคงจะคลี่คลายข้อสงสัยในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ครูก้อยโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อมดลูกนะคะว่ามีวิธีการที่จะรับมือยังไงให้เราสามารถที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลนะคะความรู้จากคุณหมอมิงมากๆค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ยัง ค่ะค่ะ
และพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ